มีรถสภาพพิสุทธิ์มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะรถที่ขับดีและก็น่าใช้มากๆเลยนะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์จี extremo ภายในสปอร์ตสีดำเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบ ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดเต็มจัดเกินได้เลยนะคะส่งเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาท ขอคนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะเป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยหรูหรามากๆเลยนะคะ ขับดีสุดๆ ดิสเกิร์ตรอบคันค่ะ รุ่นพิเศษนะคะ เป็นตัว extremo นะคะ รถสีดำภายในก็เป็นเบาะหนังสีดำด้วยค่ะ ดูดีเท่มากๆเลยค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในนี่ค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าลายไม้รอบคัน แอร์แบ็กคู่พวงมาลัย multifunction นะคะ ม่านไฟฟ้าหลัง แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ Cruise Control ค่ะ กุญแจรีโมทค่ะ แอร์ตอนหลังค่ะ ม่านข้างนะคะ น่าใช้ค่ะ หรูหราดูดี แอร์เย็นขับดีมากๆเลยนะคะ ฟรีดาวน์อีกต่างหากค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ คนซื้อได้รับรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ สภาพดีค่ะ หรูหราดูดีเท่ smart ขับดีมากๆเลยนะคะ กว้างนั่งสบายค่ะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งสภาพสวยๆคันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ หรูหรามากๆเลยค่ะ เครื่อง สิบหก วาล์วเครื่องยนต์ สองพัน เบนซินค่ะ แต่ยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี แอส ไซ นำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่ะ น่าใช้สภาพดีค่ะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเอกสารครบ หนึ่งถึงสอง วันทำการก็รับรถไปใช้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ